คุณเคยหาคำตอบกันไหมครับว่าทำไมหลายๆคนพัฒนาตัวเองตั้งมากมายแต่สุดท้ายชีวิตก็ยังไปไม่ถึงไหน หรือหลายคนก็ดูมีความพยายามสูงสูงชีวิตก็เหมือนว่ากำลังจะไปได้ดีแล้วแต่ท้ายที่สุดชีวิตก็กลับมาพังซ้ำแล้วซ้ำเล่าตกลงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งหมดมีคำตอบสามารถอธิบายได้นะครับความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือเราแทบทุกคนนะกำลังถูกจิตใต้สำนึกแอบชักใยบงการชีวิตอยู่ข้างหลังขอย่อยเรื่องจิตง่ายๆสั้นๆในระดับสากลโดยไม่อิงศาสนาใดๆให้คุณฟังก่อน ย่อความหมายให้คุณจำง่ายๆแบบนี้คนเราทุกคนเนี่ยมีจิตสำนึกที่หมายถึงความรู้ตัวและจิตใต้สำนึกที่หมายถึงความไม่รู้ตัวมันเป็นยังไงไปดูภาพเหตุการณ์จริงกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ชื่อว่าโจซี่เป็นนางพยาบาลประจำห้องผ่าตัดเธอเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือเวลาได้เงินมาเท่าไหร่ก็มักจะใช้เงินจนหมดเกลี้ยงพอขุดคุยลึกลงไปเธอก็เปิดเผยความจริงว่าสมัยเธออายุ11ขวบเคยไปร้านอาหารจีนกับพ่อแม่และน้องสาวพอสักพักพ่อแม่ก็เริ่มเถียงกันเรื่องเงินเงินทองทองเถียงกันไปเถียงกันมาจนถึงจุดเดือดพ่อเธอเนี่ยลุกขึ้นยืนตวาดแล้วใช้กำปั้นทุบโต๊ะเธอจำได้แม่นยำเลยว่าพ่อเนี่ยหน้าแดงก่ำจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นหน้าเขียวอยู่ดีๆพ่อก็ล้มตึ้งลงไปกับพื้นในตอนนั้นเธอรีบปฐมพยาบาลพ่อตามที่เคยฝึกกระตุ้นหัวใจมาก่อนในโรงเรียนแต่มันก็ไม่ได้ผลนะจนในที่สุดพ่อหัวใจวายตายคาอ้อมแขนของเธอเองนับจากวันนั้นเป็นต้นมาสมองของโจซี่เนี่ยก็เชื่อมโยงเรื่องเงินเข้ากับความเจ็บปวดไม่น่าแปลกใจเลยเมื่อเธอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เธอเลยกำจัดเงินออกไปจากชีวิตโดยไม่รู้ตัวเพียงเพื่อกำจัดความเจ็บปวดออกไปจากชีวิตและที่น่าสังเกตอีกอย่างก็คือเธอเลือกที่จะประกอบอาชีพเป็นนางพยาบาลอะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นจะเป็นไปได้ไหมที่ลึกๆในใจเธอเนี่ยอยากช่วยชีวิตพ่อของเธออยู่ ฟังแล้วคุณพอจะจับทางจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของตัวเองได้ไหมตั้งแต่ตอนที่เราตื่นขึ้นมาแล้วใช้ชีวิตระหว่างวันปกติหลายคนอาจจะคิดว่าตัวเองมีสติรู้ตัวใช่ไหมแน่นอนถ้าคุณยังจำได้มันเป็นการทำงานของส่วนจิตสำนึกประเด็นก็คือคุณจะมั่นใจได้ยังไงอะว่าตัวคุณอะจะมีสติรู้เนื้อรู้ตัวได้ตลอดเวลาไม่งั้นคุณลองถามตัวเองดูสิตอนนี้มือคุณวางอยู่ที่ไหน เป็นยังไงคุณตอบได้ทันทีเลยปะหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปัจจุบันขณะเนี่ยมือของเราทำอะไรอยู่หรือบางทีก็เพิ่งรู้สึกตัวตอนที่ถูกถามว่ามือของเราเนี่ยมันวางอยู่ที่ตักหรือมันวางมืออยู่ที่อื่น นั่นแสดงว่าจิตสำนึกของคุณน่ะแม้ว่าจะทำงานในขณะตื่นนอนหรือระหว่างวันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาถูกไหมไอช่องว่างความไม่รู้ตัวตรงนี้นี่แหละที่จิตใต้สำนึกของคุณมันจะขึ้นมาชักใยความคิดคำพูดการกระทำของคุณอยู่เงียบๆแล้วความเจ็บปวดในอดีตในตัวคุณที่ปล่อยวางไม่ได้มันจะกลับมาทำร้ายคุณอย่างเป็นธรรมชาติโดยอัตโนมัติด้วยเหมือนกับเรื่องของนางพยาบาลโจซี่ที่คุณได้ฟังไปเธอก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าทำไมถึงใช้เงินฟุ่มเฟือยจิตใต้สำนึกแสดงอาการออกมาโดยอัตโนมัติยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเคยมีประสบการณ์อยู่ในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันมันอาจจะบีบให้คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเกลียดตัวเองยอมรับตัวเองไม่ได้มันส่งผลหลายอย่างนะคุณเช่นบางคนเป็นคนเก่งพัฒนาตัวเองมาระดับหนึ่งแต่ก็เข้ากับคนอื่นได้ยากหรือบางคนนะที่เป็นหนักๆเลยก็คือชอบพูดเอาอกเอาใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คือถ้ามันมากไปเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนที่ดูน่ารำคาญไปเลยนะคุณหรือบางคนก็พยายามพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาว่าฉันเนี่ยเก่งนะพอมันมากไปมันก็กลายดูเป็นความน่าหมั่นไส้ พวกเนี้ยครับมันคือปัญหาทางจิตทั้งนั้นมันมาจากการที่คิดว่าตัวเองดีไม่พอไอ้ความคิดเนี้ยมันก็มาจากความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวในวัยเด็กที่เกิดขึ้นในโรงเรียนในครอบครัวมีนักบำบัดในต่างประเทศที่เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับการเยียวยาตัวเองไว้หลายเล่มแม้คำที่ใช้มันอาจจะดูเก่าแต่มันมีความขลังและมีความหมายอยู่ในตัวเองเขาบอกว่า พวกเราแต่ละคนเนี่ยต่างมีเทปบันทึกเสียงของพ่อแม่ทั้งหมด 25,000 ชั่วโมงภายในตัวเราคำถามคือเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่คุณคิดว่ามีเทปเสียงกี่ชั่วโมงที่บอกว่าคุณเป็นคนน่าทึ่งมากแค่ไหนมีกี่เทปที่บอกว่าคุณน่ะเป็นที่รักหรือคุณเป็นคนที่มีความฉลาดมีไหวพริบหรือบอกว่าคุณน่ะจะทำได้ทุกอย่างที่คุณต้องการและจะเติบโตเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแต่ในความเป็นจริงแล้วเทปเหล่านั้นเอาแต่พูดคำว่าไม่ไม่ไม่ไปกี่ชั่วโมงแล้วล่ะคุณพอจะเข้าใจความหมายไหมครับในอดีตไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือโรงเรียนเรามักจะตำหนิตัวเองในแบบเดียวกับที่พ่อแม่ตำหนิแกมันโง่แกมันทำไม่ดีพอแกมันทำไม่ถูกคำพูดประมาณนี้มันเป็นคำเดียวกับที่คุณเคยเจอหรือเปล่าอย่างเด็กบางคนน่ะพ่อแม่ชอบด่าแล้วไล่ให้ไปตายน้องก็เป็นผู้หญิงเขาก็เล่าอ่ะเวลาทำอะไรไม่ถูกใจพ่อแม่บางทีเล่นเกมกับเพื่อนดึกถึง5 ทุ่มอย่างเงี้ยน้องเขาก็บอกว่าปกติก็ไม่ได้เล่นทุกวันนานๆครั้งแต่แม่ก็เหมือนจะทนไม่ไหวก็เริ่มตีตีด้วยด้ามไม้กวาด ฟาดที่มือกับขาด่าด้วยคำสารพัดหยาบๆแรงๆถ้าเซ็นเซอร์แล้วไม่ใส่อารมณ์ในการด่าก็จะประมาณว่าไอ้สลัดผักไอ้นรกส่งมาเกิดหนักไปกว่านั้นคือพ่อแท้ๆของตัวเองเนี่ยไล่ให้ไปตายครอบครัวไหนที่ใช้คำพูดเหล่านี้ผมบอกเลยว่าคุณกำลังลดคุณค่าในตัวของเด็กแล้วเขาจะขาดความรักในตัวเองเพราะน้องคนนี้เขาก็พยายามเล่าออกมาว่าเคยคิดตัดสินใจจะฆ่าตัวตายหลายครั้งมากอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับอ่านเจอในพันทิปและยังมีอีกหลายคนเลยที่หนักกว่านี้เยอะ เนี่ยคุณมันมืดแปดด้านไม่รู้จะปรึกษากับใครเพราะในเมื่อครอบครัวก็ไม่ใช่พื้นที่ที่มันปลอดภัยแล้วใครที่มีบาดแผลทางใจคล้ายๆกับเรื่องนี้ในอดีตลองฟังคำพูดของลูอิสเฮดูครับมันอาจจะช่วยเยียวยาจิตใจคุณได้เพราะชีวิตในวัยเด็กของเธอก็ dark ดำไม่แพ้กันเลยเกิดในครอบครัวไม่สมบูรณ์พ่อเลี้ยงทำลายร่างกายเธอแล้วก็แม่แถมอายุแค่5 ขวบแต่โดนเพื่อนบ้านข่มขืนโดยไม่ได้รับการปกป้องจากแม่ของเธอเลยเมื่อถึงวัยสาวก็เลยออกจากบ้านไปโตมาในวัย16 ปีเกิดเรื่องใหญ่อีกเธอเล่าว่าด้วยความหิวโหยในความรักและมีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำที่สุดฉันเต็มใจให้ร่างกายของฉันกับใครก็ตามที่ใจดีกับฉัน และหลังจากวันเกิดครบรอบ12 ปีฉันก็ให้กำเนิดเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ประเด็นที่น่าเห็นใจก็คือเธอไม่สามารถเลี้ยงลูกของตัวเองได้ในวัยนั้นนะนึกภาพดูดิคุณ16 ปีอยู่เลยอะออกจากบ้านมาจะหันหน้าไปพึ่งใครล่ะสุดท้ายเธอก็ต้องยกลูกของตัวเองให้กับสามีภรรยาที่ไม่มีลูกในทันที เล่าให้คุณเห็นภาพว่าทั้งหมดนี้คือชีวิตในวัยเด็กของคนคนหนึ่งที่ผ่านความบอบช้ำความเจ็บปวดแต่ก็สามารถปล่อยวางและผ่านมันมาได้จนกลายมาเป็นครูทางด้านจิตวิญญาณของบุคคลทั่วโลกอะไรคือวิธีคิดที่คุณเอามาใช้กับตัวเองได้บ้างลองฟังดูครับเธอให้ข้อคิดแบบนี้แม้การกล่าวโทษพ่อแม่ของเราวัยเด็กของเราหรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราอาจจะง่ายนะแต่การทำแบบนั้นน่ะมันจะทำให้เราไปไหนไม่ได้พวกเราจะไม่เป็นอิสระยังคงเป็นเหยื่ออยู่และทำให้ปัญหาเดิมเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างถาวรมันมีวิธีหนึ่งที่ลูอิสใช้แล้ว work มากผมเองก็เห็นด้วยนะ คือให้คุณพยายามสืบค้นเรื่องวัยเด็กของพ่อแม่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จนคุณเริ่มเข้าใจว่าปู่ย่าตายายปฏิบัติกับพ่อแม่ของคุณในวัยเด็กยังไงบ้างใครที่นึกไม่ออกเดี๋ยวมีชุดคำถามให้ครับจดได้จดผมชอบมากเลยตรงเนี้ยถ้าพ่อแม่ของคุณยังมีชีวิตอยู่นะลองถามพวกเขาดูว่าตอนพ่อหรือแม่โตมาเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้าง ความรักในครอบครัวของพ่อแม่เนี่ยมันเป็นยังไง ปู่ย่าตายายลงโทษพ่อแม่ยังไง แรงกดดันจากรอบข้างแบบไหนที่พ่อแม่ต้องเผชิญในตอนนั้นน่ะ แล้วปู่ย่าตายายชอบคนที่พ่อแม่คบหรือเปล่า พ่อแม่มีงานทำตอนเริ่มเป็นผู้ใหญ่ไหม เชื่อไหมการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพ่อแม่จะทำให้เราเห็นรูปแบบที่ก่อร่างสร้างพวกเขาให้เป็นอย่างที่เป็นทุกวันนี้แล้วคุณก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยการที่เขาแสดงออกแบบนั้นน่ะเขาก็ไม่รู้ตัวเช่นกันยังจำเนื้อหาในตอนต้นได้ไหมว่ามันออกมาจากจิตใต้สำนึกนั่นเองพวกเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้นจึงเลี้ยงคุณให้แตกต่างจากที่ปู่ย่าตายายเคยทำไม่ได้ไม่มีใครสอนวิธีการเลี้ยงลูกแบบอื่นให้พวกเขามันเป็นวิถีชีวิตของพวกเขาไปเรียบร้อยแล้วครับลูอิสเขาพูดประโยคนี้จงเข้าใจพ่อแม่ของคุณเช่นเดียวกับที่คุณอยากจะให้เขาเข้าใจและไม่ใช่แค่เรื่องเหล่านี้นะคุณรวมถึงความผิดพลาดของตัวเองด้วยไม่มีเหตุผลที่ต้องลงโทษตัวเองว่าในอดีตเราทำให้ดีกว่านั้นไม่ได้เมื่อไหร่ก็ตามนะที่คุณรู้สึกดิ่งดาวรู้สึกผิดบาปกับตัวเองขึ้นมาไม่ว่าจะนึกถึงเหตุการณ์ไหนก็ตามให้คุณหยิบเอาประโยคต่อไปนี้มาพูดกับตัวเองบ่อยๆเราทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วเสมอด้วยความเข้าใจสติสัมปชัญญะและความรู้เท่าที่เรามีในตอนนั้นและถ้าเป็นไปได้ให้คุณลองกลับไปคุยกับเด็กน้อยที่ถูกลืมภายในของคุณ ลูอิสบอกว่าคุณมีเด็กน้อยภายในตัวเองและมีพ่อแม่อยู่ในตัวเองด้วยและพ่อแม่ก็ดุเด็กน้อยคนนั้นบ่อยๆแทบจะไม่เคยหยุดเลยด้วยซ้ำถ้านิ่งฟังบทสนทนาภายในดีๆเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงดุด่าคุณจะได้ยินเสียงพ่อแม่ของคุณบอกว่าคุณกำลังทำสิ่งใดผิดหรือสิ่งใดไม่ดีพอเขาถึงบอกไงว่าทุกวันนี้ความคิดที่เกิดขึ้นในหัวของคุณนะมันอาจจะไม่ใช่ความคิดของคุณทั้งหมดแต่มันอาจจะมาจากคนอื่นแต่ให้คุณจำไว้ว่าทุกๆครั้งที่คุณกลัวตัวตนของเด็กน้อยภายในต่างหากที่กลัวแต่ตัวตนของผู้ใหญ่ในปัจจุบันขณะตรงเนี้ยไม่ได้กลัวนะอย่าปล่อยผ่านนะประโยคเมื่อกี้เนี้ยสมมติเหตุการณ์แบบนี้ถ้าตอนเด็กเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับสุนัขมันทำให้คุณกลัวหรืออาจถึงขั้นกัดคุณ เด็กน้อยภายในตัวคุณน่ะอาจจะยังกลัวสุนัขอยู่ แม้ว่าตอนนี้เราจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม เวลาที่คุณเห็นสุนัขตามท้องถนน เด็กน้อยในตัวคุณอาจจะเริ่มตกใจเสียขวัญ และบอกกับตัวเองว่าหมาตัวนี้ฉันต้องเจ็บตัวแน่ๆเลยอ่ะ นี่เป็นโอกาสดีๆที่ตัวตนผู้ใหญ่ของคุณจะบอกกับเด็กน้อยภายในว่า ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ฉันโตแล้ว ฉันจะดูแลเธอเอง ฉันจะไม่ให้หมาตัวนี้ทำร้ายเธอ เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะ นี่เป็นตัวอย่างการพูดคุยกับเด็กน้อยในตัวคุณในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละช่วงวัยในอดีตของคุณ ลองดูนะครับ นั่งลงเงียบๆ หลับตาแล้วพูดกับเด็กน้อยในตัวคุณ ข้อความแบบไหนล่ะที่คุณอยากจะได้ยินมานานแสนนาน คำพูดแรกๆที่คุณจะบอกกับเด็กน้อยภายในตัวคุณได้คือคำขอโทษนะ บอกว่าคุณขอโทษที่ไม่ได้คุยกับเขามาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย หรือขอโทษที่ดุด่าเขามานานมากแล้ว บอกเด็กน้อยคนนั้นว่าคุณอยากจะชดเชยทุกเวลาที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถามเขาว่าคุณจะทำให้เขามีความสุขได้ยังไง ถามเด็กน้อยคนนั้นว่าเขากลัวอะไร ถามว่าคุณจะช่วยเขาได้ยังไง และถามว่าเขาต้องการอะไรจากคุณ หรือถ้าจะให้อินไปกว่านั้นนะ คุณลองหารูปถ่ายของคุณตอนยังเด็กมา มองเข้าไปรูปนั้นดีๆ ในช่วงเวลานั้นคุณเห็นเด็กน้อยอมทุกข์บ้างไหม คุณเห็นว่าเด็กน้อยมีความสุขหรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะเห็นอะไรเนี่ย ลองมีส่วนร่วมกับมัน ถ้าคุณเห็นเด็กขี้กลัว ให้ถามเขาว่าทำไมถึงกลัว แล้วเริ่มทำอะไรสักอย่างให้เขารู้สึกดีขึ้น หารูปคุณตอนยังเด็กกว่านี้มาอีกหลายๆรูป แล้วลองพูดกับเด็กในแต่ละรูปดู คุณอยากจะให้พ่อแม่บอกอะไรกับคุณตลอดตอนที่คุณยังเด็ก สิ่งไหนที่พ่อแม่ไม่เคยบอกคุณ แต่คุณอยากจะได้ยิน ใช่ครับ คราวนี้คุณสามารถพูดสิ่งนั้นกับเด็กน้อยในตัวคุณได้เลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าสนิทสนมกับพ่อแม่ในวัยเด็กได้ยากมาก เขาอาจจะมีภาพลักษณ์ที่รุนแรง หรือมีภาพลักษณ์ที่ไม่โอเคกับคุณ ลองเปลี่ยนใหม่ นึกภาพเขาเป็นคนที่อ่อนโยน ลองให้สิ่งที่เด็กน้อยในตัวคุณต้องการและขาดแคลนสิ่งเหล่านั้นมานานเหลือเกิน ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองดูนะ สุดท้ายนี้ฝากให้คิดก่อนจบ เคยมีประสบการณ์ร่วมไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นหมาน่ารักน่ารักสักตัวหนึ่ง เวลาที่คุณกลับมาบ้านเนี่ย สัตว์เลี้ยงจะตื่นเต้นแล้ววิ่งมาทักทายคุณที่หน้าประตู มันไม่สนใจว่าคุณจะใส่ชุดอะไรอยู่ มันไม่สนใจว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือคุณมีริ้วรอยบนใบหน้ามากแค่ไหน หรือวันนี้คุณหาเงินได้มากเท่าไหร่ สัตว์เลี้ยงของคุณน่ะสนใจแค่ว่าคุณอยู่ตรงนี้แล้ว มันรักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขถูกไหม แล้วทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นกับตัวเองบ้าง ตื่นเต้นที่มีชีวิตอยู่ และยืนอยู่ตรงนี้ คุณคือคนเดียวนะที่จะอยู่กับตัวเองไปตลอดกาลน่ะ หากคุณไม่เต็มใจรักเด็กน้อยในตัวคุณก็ยากที่จะให้คนอื่นมารักคุณได้ เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งหมดเนี้ยส่วนหนึ่งที่เอามาใช้งานกับตัวเองเนี่ยมาจากหนังสือพลังแห่งการรักตัวเอง ถ้าชอบอ่านอะไรที่มันเป็นสาระแน่นๆนะไปอ่านได้ในเล่มนั้น คุณมีความคิดเห็นความรู้สึกยังไงบ้างครับ หลังจากฟังจบ พิมพ์มาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ